กับข้าวเที่ยง
ยังเลย กินไฟ
มีปลาแดก กับบักม่วง หมากถั่ว หัวไคร้
หัวไคร้ยังไง
โอ้ ตะไคร้ โอ้ บ่แม่น
กระเทียม
กระเทียม เออ กระเทียม
อุ้ย
หมกปลาเหลือแต่มื้อเช้า กับข้าวเหนียว ก็คือสิพอแล้ว คันมีเงิน 10 ล้านก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ว่ากินส่ำนี้ จำเนี่ย
เอา ระวังหลายเบิด โอ้
สุดยอด จ้ำหน่อยๆ แล้วก็
มีเมียน้อยเป็นพันมานั่น
มันย่อย ใส่กระเทียมจักหน่อย
ยังหลายไปนะ
สองหัว ผักถั่ว
เว้ย กินหลายไปอัน
กินแซ่บหลายมันกินโดน มันกินหลาย น้ำปลาแดก ข้าวไปเก็บพริกหน่อยนะ คักคัก เอาก่อน